ไปเริ่มก่อน โอเค
มูดบอยเริ่มก่อนนะครับ
โอเค
เยี่ย เอ้ย ฟังกูฟังกูที่มันน่ะตัวอ้วนเพราะแดกป้ามันเข้าไปที่มันน่ะตัวอ้วนเพราะแดกญาติมันเข้าไปที่มันน่ะตัวอ้วนเพราะแดกตามันเข้าไปมึงไม่แดกยาถ่ายเหลือมึงเลยอ้วนกูไม่เข้าใจว่ะเฮ้ยจะนั่งแกไปหรือแกพาพอดีได้แชมป์เฟอร์ฟอร์มแต่ไม่เอาป้ายแชมป์มาเฮ้ยแล้วว่ามึงโดนจี้ขวดไอ้คนจะอวดแชมป์มึงมันไม่โคตรขี้อวดเยี่ยไม่ต้องมาแรปโชว์นานไอ้สิ่งที่มึงเก่งอย่างเดียวคือแพ้โลกาเยี่ยทำทรงเป็นเด็กเก็บกดไปแข่งเคแบก็โดนซีเคล็ดตบอ่ะเฮ้ยไม่ต้องมาพูดให้มากไปกูอยากจะรู้จริงๆว่าตัวมึงเองจะว่าไงวะเฮ้ยและตัวมึงยังไม่ท้าทายมาเจอกูตัดขาดบอกตรงๆไม่น่าตายเยี่ยเพราะว่ามันไม่ได้จินซีกูพักผ่อนเองกายอยู่บนวิมานชิมพี่เพราะรักกูมีแบบเลเซอร์ฟังกันเลยเดินมาตอนนี้เดินไม่มีต้องไฟตอนจะเป็นไงแล้วแรปแบบก็ใช่เพราะว่ามันแรปจะเชิงเชิงเธอที่เลิฟเยอะฟังมึงไม่ออกโคตรกระจอกอย่าพาเยอะเยอะตอนพี่เขามาอยู่บีเอ็นเขาจะเทิดไอ้พวกเคซีกับอุดรกลับไปตายที่ตรงเดิม เยี่ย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  โอเคไอ้ฟุกกูรู้ว่ามึงเคยชนะกูแต่มึงไม่ต้องมาทำเป็นแอคหรอกต่อให้ได้บารมีแม่ที่เป็นพยาบาลมึงก็ไม่ได้แชมป์หรอกไอ้สัส
โยโย่
โอเค
เอาเลยครับ เอ๊ะ กูบอกเลยไม่ต้องแพ้อีกกูชนะมันได้ขนาดไม่ต้องแล้วปีดอ่ะพร้อมกันโยโยโย อยากชนะกูมันต้องไปฝึกอีกพันตอนอยากชนะกูมันต้องไปฝึกอีกพันตอนอยากชนะกูไม่ต้องไปฝึกอีกพันตอนมึงด่าว่ากูว่าคิวนะนักรบบังปอน โย่กูไม่ได้คิดการพูดเอามาที่ก้อยนี้มึงโดนกูชิกการดู กูละเกียดที่แท้กูบอกกูจะกีแค่แต่เกี้ยนี่มันแพ้กูอ่ะ เพราะว่าไม่อยากมาได้แต่ต้องก่อนมึงอะแพ้กูว่ามีชนะกูได้ไงอ่ะ กูบอกเลยไม่ทำวันมึงแพ้กูครั้งที่สองประวัติศาสตร์มันสองร้อย ถ้าอยากจะวัดก็มาดิใครก็รู้ดีแต่มึงอาจารย์ชนะกิจกูด่ามึงมาตะฟังกิจแล้วก็จะคิดเสมอกันวันนี้กูมาแดกอ่ะไม่มีที่เสมอกันว่ะ โย่ มึงอะด่ากูได้ถ้าเกิดพวกมึงน่ะคาใจกูเตะมึงลูกโด่งมันโดนัลโดอาร์ไนใครก็รู้ดีไอ้เหี้ยนี่มันโคตรกากฆ่าไม่ตายหายส้มประสาทตาควาย
โอเค โอเค หมุนบอย
แรปโง่ๆเสือกอยากได้แล้วเฮ้ยแรปโง่ๆเสือกอยากได้แล้วเฮ้ย และโง่ๆเสียอยากได้แล้วบอกตามตรงและกูไม่ให้แชมป์เย่ ไม่ต้องมามาเช็คเด็กกูส่งมึงไปดูคลิปเดียวกับไมเมสเด็ด มึงไม่ต้องมาเช็คเก็บกูไม่มีของให้มึงดูเพราะกูไม่มีเน็ตเด็ดเช็คดูดีๆกูมาแบบ เอส ยู ที ที โดนกูเช็คโดนกูเช็คโดนกูเช็คกันดีๆแล้วก็บอก มึงไอ้กระจอกลามไงตกรอบมึงตกก่อนหรือให้มึงบอกตามไงว่าเพราะมึงโง่เกินเลยมีแต่ว่าคูณว่าไว้สอนมาเยอะเกินก็เห็นแต่ลาบคูณลาบอยากจะบอกตรงๆนะมึงมันได้คูณได้และส่งมังกรของใจชนะคือมีแต่พลาดคูณพลาดกูไม่แต่งเรามาเจอมึงโดยเฉพาะกับกูตอนไปไอ้ควายกินกูถีบมึงโดยเฉพาะไอ้สัตว์ กูบอกตรงๆกับคอลวกหมัดกูหนักสัตว์กับฟันมึงโดนกูล้อลวกเลยเยี่ยบอกเลยไม่ต้องมาลวกเชียวจะชนะกูได้ในงานนั้นถ้าเกิดไม่มีพวกเชียร์ ฮะบอกตรงๆมึงอย่าเอาแชมป์โง่ๆความฝันกากามึงเก็บไปฝันเพราะถ้าวันนั้นเพื่อนมึงไม่มาเชียร์ตำแหน่งแชมป์มึงก็คงไม่มีหวังไอ้สัส และกูจะบอกเลย มึงอะ เยี่ยเยี่ย มึงอะ มึงโดนแย้ทุกชัวไอ้นี่บอกอยากตกแชมป์แต่มันก็แพ้ทุกตัว
โอ้ เอาหน่อยฟุกเอาหน่อย
โย่ บอกเลยไอ้หนองคิดมันบอกว่าหลับเพราะคนอื่นมันยังไม่มีสมองคิดเลยอ่ะกูบอกเลยแชมป์สีเป็ดอ่ะมึงแค่ลองแชมป์ว่ากูละแชมป์สีเกตเว้ย กูมาตลกมึงมึงมาด่ากูแล้วเอาจะพวงกูมาตบมึงอ่ะก็เลยพอมึงคาใจกูเตะมึงอะลูกโด่งมันโรนัลโดอาไนถ้าจะชนะมึงก็มาดิแล้วผมมึงจะไม่เอาสิแล้วกูก็ไม่สนมึงจะไม่ได้จะเสียมึงมาจะไม่เอาสิถ้าเกิดมึงมาจะไม่เอาสินี่มันสีสะเกตไม่ใช่เราสิถ้าเกิดวันนี้มึงแพ้กูไอ้เหี้ยมึงก็แพ้อีกอ่ะถ้าอยากชนะถ้าอยากมาวัดแล้วกูไม่สนว่าใครเหี้ยมาก่อนว่าเป็นจักรพรรดิว่ะแล้วมึงโคตรกาแล้วว่าอยากจะคาใจเราสารไม่ได้นะไอ้เหี้ยนี่มันคาใจ มีแต่กันพาใจกูไม่รู้หรอกว่าตัวมึงกาไงกูไม่สนหรอกว่าตัวมึงจะกาไงถ้าเกิดข้องใจเอาสารไม่ได้ไอ้สัตว์ถ้าเกิดมันคาใจเล่า โยโยโย มึงอยากเจอกูมึงก็ตามมาไป ถ้ามึงอยากถ้ามึงอยากเจอกูอีกมึงก็ตามมาได้ มึงบอกแล้วที่แล้วแพ้กูก็หมาก็ ก็หมาเกิน กูก็เดินหามาแล้วอาหารหมามาให้
ไปซื้อมาตอนไหนวะเนี่ย โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กันสองคนเลยครับ อ่ะ เอาเอาให้เขาแล้วเก็บทำไมอ่ะ โอเคเดี๋ยวรอคะแนนสักครู่ครับรอคะแนนสักครู่อันนี้คู่ที่สองในรอบแปดคนสุดท้ายนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งคนนะครับ อ่ะ
รอบนี้ก็ โฟกันทั้งคู่
สุดยอด
คะแนนไม่โดนหัก
โอ้โห
สู้กันไปสู้กันมาครับอย่างกับรอบชิง
สูสี
คะแนนเท่ากันครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ อ่า
รอบที่สามครับ
มีรอบที่สาม
ใครเปิดก่อนเมื่อกี้
เมื่อกี้เราเริ่มก่อนใช่ไหมโอเค
โอเคครับ รอบตัดสินครับ
โย โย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  ก็แล้วมึงหนักกูโดนใจ ก็เพราะว่าแล้วกูโดนใจ ก็เพราะว่าแล้วกูโดนใจมึงอ่ะนั่งรถมาแล้วมึงก็กลับอุบลไปนะมูดบอยเดี๋ยวโดนกูหมอยบูดอ่ะเดี๋ยวกูมูดบอยระวังจะโดนกูสอยตูดอ่ะมึงก็กูไปแล้วกูน่ะไม่หลอยตูดมึงอยากจะกูเติมบัตรแต่กูนั่งทั้งหลายดูไว้อ่ะแล้วกูก็ไม่ได้ทำแต่กูโกงมึงอย่างเดียวได้โดยไม่ต้องใช้พันลายว่ะอ่ะแล้วแล้วมึงเป็นคนกระจอกอ่ะหน้าตามึงติดยากูก็ส่งที่นั่นก็บอกได้อย่างนี้มันก็ไม่ได้เป็นการที่แบบไอ้กระโดดไม่ได้แก้ดูเจ็บจนก็ได้บอกกูแล้วกูไม่อยากจะคุยมันไม่ได้จบกูจะไม่ได้ไม่ได้จบกูไม่ได้ไม่ได้โไอ้เหี้ย โยโยโย แล้วนี่มันคนของคนอ้วนอ่ะแชมพูบอลตะวันจะโดนกูตบล่วงอ่ะฮ่ากระสุนกูใส่ให้เป้าล่วงมึงแค่คาใจอยู่กูจะใส่ให้เป้าล่วงไอ้สัส โยโย่ ฟังฟัง
ฟังอยู่ฟังอยู่
อ่ะแล้วบอกกูถามไหนไม่ชอบเหรอ มึงไม่ต้องสนองกูบอกเลยไม่ต้องหมอ ไอ้เฮียนี่แพ้กูที่ศรีสะเกษรอบแรกวันนี้หน้ามึงแตกมาแพ้กูรอบสอง
เย้ โอเคครับ
ใช่
บอยพร้อมไหมครับ
อยากรู้ว่ามันกระเตื้องไหมไอ้ท่อนรวมโง่ๆเมื่อกี้กูถามมึงหน่อยรู้เรื่องไหม ฮะกูถามมึงไปสามวันได้แชมป์แค่พันห้าไม่คุยกูแชมป์สามพัน แค่แชมป์มึงกากวยอกูไม่คุยกับเด็กได้แชมป์จากอบตเยี่ยแล้วไม่ต้องแรปโชว์มากไปแรปโง่ๆหลุดๆและแรปอยู่ที่โคราชแต่ว่ามึงโดนฟาดเกินแต่กูบอกเลยเลยแล้วกูไม่ใช่หน้าเงินตอนนี้กูแรปมันชัดกว่ามึงบอกเลยตามตรงไม่ต้องตรงมึงเลยอยากจะรัวแต่รัวไม่ชัดบอกไปฝึกก่อนดีไหมครับพวกกูเคซีกระจอกเกินอ่ะเดี๋ยวผมอ่อนให้พี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเขาอ่อนให้เลยเดี๋ยวอ่อนให้อ่อนหาอะไรไอ้สัตว์กูได้กับแม่มาไหนบอดไทย ตอนนี้มาบอกดีดีกูขี่รถไฟฟ้ากลับบ้านทิวโคทบอยู่ อี วี เยี่ยไอ้ฟุกมันกากเกินเวทีนี้สำหรับกูมึงไม่ต้องมาอยากเดินมึงไม่ฉลาดเพราะสมองมึงขี้กากเกินและและวาจากับกากบอกตรงว่าอุบาทเกินอะ เอาตรงๆปะกูไม่เคยกลัวแรปเปอร์ที่มันรัวได้เพราะกูเองแม่งก็รัวได้กูไม่เคยกลัวมันและกูไม่คิดจะกลัวพ่ายถ้ามึงอยากเจอกูบอกเลยตรงๆมันตัวง่ายและกูบอกเลยตามตรงอยากจะแรปกันแบบไม่ชัวร์เพราะว่าจะแรปกันแบบรัวๆหมาบ้านกูก็รัวได้
เอ๊ โอ้โห มันจะมีรอบสี่ไหมเนี่ย โอ้โหโคตรมันอ่ะ
คะแนนมาแล้วครับมีผู้ชนะแล้ว
คะแนนมาเรียบร้อย
โอเคครับ ใครชอบ MOODBOY ขอเสียงหน่อยครับ
มูดบอย
ใครชอบฟุกขอเสียงหน่อยครับ
คะแนนออกเรียบร้อย
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบสี่คนสุดท้ายนะครับ MOODBOY ครับผม
โอ้โห สูสีครับ โคตรมันเบียดกันนิดเดียว
ฟังรอบชิง